ครับมา
มาซอยจุเด้อพี่น้อง
นี่ครับจุ สดๆนะครับ นี่
เลยเนี่ย
เกจิชื่อดังครับ นี่ครับคลิปนี้พบพีพีแฟมิลี่นะครับ จุสดๆ เป็นไงมาดูครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ
เดี๋ยวแก้วเพื่อ
นี่ครับ
แก้วเพียมาล่ะ
อ่า เดี๋ยวรอรอแป๊บนึงครับ อ่ะ มาแล้วครับ
สายสายจุ
สายจุเป็นไงไปดูครับ ก็รวมกินจุแบบสดๆนะครับ อร่อยเนื้อสดๆนะ
สดๆครับ เออกินเราเส้นนี่ขาตัวพยาธิครับ
นี่ครับ ข้าพยาธินะครับนี่ครับ
ขาพยาธิ
ข้าพยาธินะครับ
เอาแก่ข้าวข้าวเดียว
น้ำ น้ำเก๊กฮวยครับ น้ำเก๊กฮวยครับ
แก่ข้าวเดียว
น้ำเก๊กฮวยครับ มาจุกันครับ นี่ครับ
ข้าวเดียวข้าวเดียว
นี่ครับ
แก้ข้าว
นี่ครับ นี่ครับ
โอ้โอ้โหสุดยอดอืมอยากกินไหมอืมซอยจุขั้วหน่อยเจียกต้มครับ
อือหือ
เฮ้ยมึงลองมึงเสร็จแล้ว
สุดยอด เกจิอาจารย์ ที่ที่แตกแดกตับ
ครับ จัดเลยครับ
เอาขอบหัวมา
จุสดๆนะครับ นี่ครับอืม
จูครับเออจูครับ
สดๆนะครับ
พี่น้อง
นี่ครับ
อีสานบ้านเฮาอืมอืมพวกนี้เกินร้อยครับ เกินร้อย
เอาดูครับ ดูความสดนะครับ เป็นไงครับ มันลอยขนาดไหนก็ไม่แลกกันนะครับผม
อืม เฮ้ยบังพี่น้องบังโว้ยเป็นตะยานลายอุ้ยลูกตาอุ้ย
นี่นี่มันต้องที่
นั่งนั่งเลยนั่งเลย
หัวหัวหัวอยากกินแล้วอะ
เออ เราบ่แพง
อืม
กินกับบ่แซ่บ
โอ้ ไปกินดินี่ไงเจ้าเก่ง
เจลี่จัดทำไม
อืม เลยเอานาง
มันคือรอเถอะ
นางนะ
เอานั่งครับ
เยี่ยม
นั่งใกล้ๆกันนะ
มาเด้อพี่น้อง
ผู้ใดรอก็กัน
มาเด้อ
ห่วยโอ้ไทยวิดีโออีก
อืม
อืมทายแล้วเนาะครับ
จวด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 เอา
เออจวดๆนะครับเออกระเทียมครับ สุดยอดอืมเมื่อนี้วันขึ้นบ้านไหมครับ อืมร่วมญาติพร้อม
อืม
ญาติมาตาไก่ครับ มาตาสมุทรปราการ
อืม จุสดๆเด้อ
มื่อนี้หยุดมื่อนี้หยุดหยุดสองมือเสาร์อาทิตย์
ฝูงบินตามมันลงหลาย
อันนี้ของเก่งถ้วยเก่งเอามาอืมนี่ถ้วย
เอา จิ้มจิ้ม
เออของแม่เด้อมาที่สวยไปสวยมัน
พ่อใหญ่
นี่เออ
เออ
นี่
เอาหอม
นี่กินอ่ะ
เดี๋ยวเบิ่ง
รอแป๊บหนึ่งครับ
นี่อ่ะ
เดี๋ยวหา
พักเบรกพักเบรก
อีกจังหน่อย อย่าอย่าเอามาให้ผมต้องมาใส่
อ่ะน้ำเก๊กฮวยครับเฮ้ยบุเป็นหยัง
น้ำเก๊กฮวยน้ำเก๊กฮวย
ทั่วประเทศ ทั่วโลก ทั่ว
ลืมนะเรานั่งกันลำพึ่งลำพันอยู่ผู้เดียวนี่นอนอยู่เปน
ดังอีกก็ได้ตัว
ผู้หนึ่งไปอาบน้ำผู้หนึ่งคู่ ผู้หนึ่งไปอาบน้ำผู้หนึ่งคู่ขากันนะนี่โอ
มาเด้อพี่น้อง
บอก
กินสดๆอ่านู่นนู่นน้องเชอรี่นั่งอยู่
คู่ขา
อยากตายไหมบ้าถามมึงเลย
มาเด้อ
ถามมึงเรียกว่า
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
ถามมึงเรียกว่าอยากตายไหม
ตายเด้อกำลังหาผักมา โอ้ขอโทษหลายๆพูนน่ะเบิ่งผักแหน่นี่หยังนี่
ปลอดสารปลอดสาร
บักฮุง ปลอดสารครับ
เบิ่งนี่อีหยังนี่
เก็บขึ้นจากสวน
แตง
ใหม่ๆเลยครับเพิ่งไปเก็บมาเบิ่งเบิ่งคนเช่าสวนแท้เด้อครับนี่
นี่บ่ มันแตงบ่พ่อน้ำ
อืม
อีหยังนี่ เขาเจ้าเอิ้นอิหยังบกโปเตด
มากเนียงบ่
ภาษาเหนือ
โอ้งัวเขียว
โอ้
หัวเขียว
งัวเขียว
งัวเขียวอืมงัวเขียว
อืม
เดี๋ยวจะมาก็สิลาบ ลาบงัวเขียวนี่อืมอืมลาบงัวเขียว อันนี้ลาบงัวแดงอืมสกเล็กงัวแดงนี่ก็สิลาบ
อืม
อืม
โอ้
อันนั้นก็กินดิบครับ อันนี้ก็กินดิบครับ อืม
เออ
อืม
แนวไหนว่ากินดิบบัดเนี่ย
อืมแนวดิบบัดทุแนวครับ อืมอืมบ่แบบบ่แบบบ่ถอนขนก็มี อืมกินเลย อืม
ไอ้ที่เช่นผมไอ้ที่เช่นผมนี่แหละคือ
อืม ไอ้ตัวนี้ถอนขนบ่ถอนขนก็มี กินได้
อาดมันเป็นตาแซ่บแท
กิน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 ้
ให้พ่อใหญ่แหวงลองมันก็นะนี่
ว้าว
อันนี้ อันนี้ก็ว่านี่ยังนี่พี่
อุ้ยตีหนีบต้นนี่ นี่เขาเรียกตีหนีบอืมอืม
ตวด
ว้าว
อืม อืม
อย่าคิดไปแนวอื่นตีหนีบ เอาบักทั่วงับนี่หนีบไว้นี่อืม
อืม วันนี้วันนี้ก็มาราชบุรีนะครับ มา
อืม
ขึ้นบ้านใหม่ครับ มานี่นี่ตาแหล่นะครับ แล้วก็ตาแหวงนะครับคือเครือญาติพี่น้องทั้งหมดนะครับ
ตะแหวง มีแต่ญาติพี่น้องกัน
ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับก็กินจุสดๆกันกินตามภาษาบ้านเฮาเด้อ
เดี๋ยว เออ
ก็กินกันนะครับ โอเค ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วย และอย่าลืมเจอกันคลิปหน้าครับ ตามครับ
ชา.